สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา <coughs> พาหุงสหัสสะมะพินิมมะ มิตะสาวุทันตัง คลีเลขะมัง อุทิตะโคราชเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิ ยุชชิตะสัพพรัตติง โครัมปนาละวะกะมัคคะมะทัตทะยักขังขันตีสุทันตะ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวะขิจักกะมะสะนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตตะคักขมะ ติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะ กัฏฐมุทะรังอิวะ ขัพพินียา จินยายะ ทุกขวะจะนังชนะกา ยะมัจเจ สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจะกะวะกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชเคนะปะทะ ทะมาปะยันโตอิ ทูปะเสสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิ ติภุชะเคนะสุทัต ทะหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคะละอัฏฐคาถา โยวาจะโนทินาทิเน สารเตมะทันตีหิตวานะเนกวิธินากวิวิธานิปัจจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคะ เมยะนโรสปัญโยมหา การุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปะนิทัง ปุเรยะตะวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตตโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อะปะราชิตะ ปัลลังเกสีเสปะทวิโปคะเล อภิเสเกสัมภพุทธานัง อัคคัปปัตโตปะโมทติ สุนัก ขัตตังสุมังคะลัง สุปัปภาตังสุหุตถิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐัง พรัมมจาริสุ ปะทักขิณังกายากัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะทาปะนี ทีเตปะทักขิณาปะทักขิณานิกัตตวานะละพันตัตเตปะทักขิเน ภะวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสทาสุธีภวันตุเต ภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะสทาสุธีภวันตุเต สิบห้า ปัต ติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตา โสตถิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปาตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคะมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะ อัณฑสัมภวา สังเสทชายา อะทะโวปปาติกา นิยยานิกังธัมมะวะรัง ปะฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขะยัง ฐาตุจิรังสะตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคะลา สังโฆโหตุสะมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขะตุสัพธัมโมสัพ เพปิธัมมจาริโน วุตติง วุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเม อะริยัปปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโตกาละเทโวปะ วัสสตุ วุตติ ภาวะยายะสัตตานังสะมัต ทังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิ ทุกขา ภยัมปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิสโสกาโหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตตาวตาจะอัมเห หิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภา ภาวนาภิระตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพา สังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbā buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ